สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ เก้า สามัญปี หกห้า นะครับ โจทย์บอกว่าพิจารณาสมการเคมีต่อไปนี้ให้สมการมาโดยบอกว่าสมการเนี่ยยังไม่ดุลนะครับเขาบอกว่าถ้า copper two carbonate เนี่ยทำปฏิกิริยาพอดีกับโซเดียมไซยาไนด์ ศูนย์จุดหก โมลนะครับจะมี copper two ไซยาไนด์เนี่ยเกิดขึ้นกี่กรัมกันแน่ ก็ปริมาณสารสัมพันธ์ธรรมดานะครับ ก็เริ่มต้นจากการดุลสมการกันก่อน ผมสังเกตว่าไซยาไนด์นี่เป็นอนุมูลกลุ่มข้างหลังนี่เป็น สอง ข้างหน้าเป็น หนึ่ง ตรงนี้เติม สอง เข้าไป จบ นะครับไซยาไนด์หน้า สอง หลัง สอง ครบ โซเดียมหน้า สอง หลัง สอง ครบ คาร์บอเนตดูเป็นก้อนเลยนะครับ หน้า หนึ่ง หลัง หนึ่ง ครบ จบ สมการนี้เติม สอง ปุ๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ จากข้อมูลตรงนี้โจทย์ให้โซเดียมไซยาไนด์มา ศูนย์จุดหก โมล นี่คือโมลของตัวโซเดียมไซยาไนด์ เอ็น เอ ซี เอ็น นะครับ เราจะ cofactor ให้กลายเป็น copper two ไซยาไนด์ปกติ หนึ่ง โมลอ่ะขอโทษครับ สอง โมล ของโซเดียมไซยาไนด์ มันมาจาก หนึ่ง โมล ของ copper two ในอ่า two ไซยาไนด์ อ่านชื่อยากอีกตายนะครับโมลโซเดียมไซยาไนด์ตัดโมลโซเดียมไซยาไนด์ได้โมล copper two ไซยาไนด์มา แล้วพอได้โมล copper two ไซยาไนด์มาเสร็จ โจทย์ไม่ถาม copper two ไซยาไนด์เป็นโมลนะครับ โจทย์ถามเป็นกรัมก็ cofactor ต่อ แต่อันนี้บางคนลัดปั๊บเดียวจบเลยนะ ไม่ใช่ว่าใช้สูตรลัดนะ คือ cofactor แบบลัดอะคูณหารคูณหารแบบไม่ต้องใส่หน่วย มันจะจะมันมากในการทำโจทย์เคมีเนี่ย แต่นี่เราเฉลยเป็นเอาพูดเป็นกลางไว้ก่อน พูดเป็นกลางไว้ เพราะคนที่มาเปิดดูเฉลยก็ก็น่าจะงงอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ทีนี้มาดูต่อ copper เนี่ยผมขี้เกียจเปิดตารางธาตุแล้ว ถ้าจำไม่ผิดตัวละ หกสิบสาม ถ้าผิดก็แล้วไป นะ คาร์บอนเนี่ยเอ้ยเขียนแบบนี้ดีกว่า copper หกสิบสาม คาร์บอนเนี่ยตัวละ สิบสอง สองตัว สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่ ไนโตรเจนตัวละ สิบสี่ สองตัวเป็น ยี่สิบแปด นะ ยี่สิบแปด บวกบวกกัน สี่ไอ้นี่เป็น สิบสอง สิบสอง กับ สาม เป็น สิบห้า ทด หนึ่ง หกสิบ สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบห้าพอดีนะครับ ก็ หนึ่ง โมล ของ copper two ไซยาไนด์ นะครับ มันคือ หนึ่งร้อยสิบห้า กรัม พอดีเลย ตอนนี้ก็โมล copper two ไซยาไนด์ตัดโมล copper two ไซยาไนด์ก็ได้กรัม copper two ไซยาไนด์มาเลยนะครับ แล้วก็ไปคิดเลขธรรมดา สอง ตัดกับนี้เหลือ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม ย้ายจุดไป หนึ่ง จุดก็เป็น สิบเอ็ดจุดห้า คูณ สาม นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า คูณ สาม ห้า คูณ สาม เป็น สิบห้า สาม หนึ่ง สาม เป็น สี่ สาม หนึ่ง สาม ปุ๊บ สามสิบสี่จุดห้า ก็ สามสิบสี่จุดหก ไปได้ นะครับ ไม่รู้ว่าผมคิดอะไรผิดตรงไหนสักอย่างหนึ่งแหละนะครับ ถ้าให้เดาว่าผิดตรงไหนนี่ ผมก็จะเดาว่า copper เขาไม่ได้ใช้ หกสิบสาม แน่เลย เขาใช้แบบ หกสิบสามจุดห้า อะไรประมาณนั้นแหละ แต่ว่าเราก็คิดแบบนี้ไปแล้วก็ไม่เป็นไร นะครับ เข้าใจตรงกันนะนะครับ ถ้าเป็นเต้เต้ก็คงจะตอบคอควายไปเลยนะครับ ง่าย แล้วก็ยังคงตรงตามหลักสูตรเหมือนเดิม เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ